ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รายการ AFF Championship 2024 นะครับ จะเริ่มทำการแข่งขันในวันที่ 8 ธันวาคมนี้แล้วนะครับ แล้วก็นัดชิงชนะเลิศเนี่ยจะไปสิ้นสุดกันในวันที่ 5 มกราคม 68 นะครับ ทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของมาซาทาดะ อิชิอิเนี่ยยังไม่รู้ว่าใครจะเป็นผู้เล่นแกนหลักในชุดนี้บ้างนะครับ แล้วก็จะมีใครที่เป็นผู้เล่นตัวเก่าเข้ามาประคองน้องๆ ก็รอการประกาศรายชื่อแล้วกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาอัปเดตทีมคู่แข่งกันก่อนนะครับ ทีมคู่แข่งของทีมชาติไทยเนี่ยซึ่งในสายไทยก็จะมีติมอร์เลสเต มาเลเซีย สิงคโปร์ และกัมพูชานะครับ คู่แข่งเกมแรกของทีมชาติไทยในวันที่ 8 ธันวาคมเนี่ยเราจะบุกไปเยือนติมอร์เลสเตนะครับ แต่ว่าติมอร์เนี่ยจะใช้สนามที่เวียดนามอย่างฮังเดสเตเดียมเป็นรังเหย้านะครับ ก็สนามนี้อยู่ในกรุงฮานอยนะครับ ก็จะใช้เป็นรังเหย้า เช่นเดียวกับทีมชาติเวียดนามนะครับ ที่อยู่อีกกลุ่มหนึ่งก็จะใช้สนามนี้เช่นเดียวกันนะครับกุนซือของติมอร์เลสเตเนี่ยเป็นกุนซือชาวชิลีอย่างไซมอนนะครับไซมอนเองก็คุมทีมมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตั้งแต่รอบเพลย์ออฟเอเชียนคัพ 2027 ในรอบเพลย์ออฟนะครับ ก่อนที่จะ ไปสู่รอบที่ 3 เนี่ยนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังคุมทีมลงเล่นในรอบเพลย์ออฟที่ผ่านมานะครับของ AFF Championship ด้วยนะครับ สามารถเอาชนะบรูไนมาได้ด้วยสกอร์รวมนะครับ ข้ามไปดูทีมอย่างมาเลเซียกันบ้างนะครับ มาเลเซียเนี่ยมีพอลมาลตี้นะครับกุนซือรักษาการก็รักษาการตั้งแต่คิมพังกรเนี่ย ลาออกจากทีมไปคุมทีมอุนซานฮุนไดในเคลีนะครับพอลมาตี้ก็มีโอกาสได้ทำงานกับทีมชาติมาเลเซียมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ ทั้งเรื่องของการเป็นผู้ช่วยคิมพังกร ทั้งเรื่องของการมีโอกาสได้ไปคลุกคลีกับนักเตะของมาเลเซีย แต่มาเลเซียชุดนี้เนี่ยประสบปัญหาเดียวกับทีมชาติไทยแหละครับผู้เล่นแกนหลักของมาเลเซียอาจจะไม่ได้มารับใช้ทีมชาติมาเลเซียชุดนี้ เนื่องจากโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยมันไม่ตรงกับโปรแกรมปฏิทินฟีฟ่าเดย์และในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยมันคาบเกี่ยวกับฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียนะครับต้องดูว่าพี่ใหญ่อย่างยะโฮดารุนทาซิมเนี่ยจะปล่อยผู้เล่นแกนหลักๆเข้าสู่อ้อมอกของทีมชาติมาเลเซียกี่คนนะครับมาเลเซียยังมีแผนที่จะอุ่นเครื่องกับทีมชาติเยเมนอีก1เกมนะครับเยเมนเนี่ยมาตั้งแคมป์ที่ประเทศมาเลเซียเพื่อเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติ เป็นฟุตบอลอ่าวของ ในโซนที่เขาลงทำการแข่งขันนะครับก็จะใช้เวลาในการ เก็บตัวฝึกซ้อมที่ประเทศมาเลเซียนี่แหละครับ ส่วนสิงคโปร์นะครับมีกุนซืออย่างซึโตมุโอกุระนะครับกุนซือชาวญี่ปุ่นที่เข้ามาทำงานแล้วก็พาทีมไปอุ่นเครื่อง ในเจลีกอุ่นกับหลายๆทีมนะครับ อุ่นทั้งกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส FC โตเกียว โตเกียวเวอร์ดี้นะครับ แล้วก็ได้ผลงานชนะ 1 แพ้ไป 2 นะครับ ในการไปอุ่นเครื่องครั้งนั้น นอกนั้นเราก็ยังมีเกมที่อุ่นเครื่องกับแทมปิเนสนะครับ ทีมจากสิงคโปร์ มีเกมอุ่นเครื่องกับทางด้านของยะโฮดารุทาซิม ก็เน้นอุ่นสโมสรซะเป็นส่วนใหญ่ในช่วง เดือนกันยายนกับตุลาคม แต่ว่าพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยลงอุ่นเครื่องกับไต้หวันและก็เมียนมานะครับ เกมสุดท้ายแพ้กับไต้หวัน 2-3 แต่ว่าการเรียกตัวผู้เล่นนะครับซึโตมุโอกุระทำงานล่วงหน้าเหมือนกันนะครับ ไม่ได้เลือกผู้เล่นจากไทยลีกเลยนะครับ เพราะว่ามองว่าในช่วงนั้นเนี่ยบรรดาผู้เล่นสิงคโปร์ใน ไทยลีกเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีโปรแกรมลงทำแข่งขันลีกอาชีพของไทย เพราะว่ามันไม่ตรงกับปฏิทินฟีฟ่าเดย์และผู้เล่นบางคน เพิ่งฟื้นจากอาการบาดเจ็บ รวมไปถึงบางคนเนี่ยจะต้องลงทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย มันเป็นช่วงเวลาที่อาจจะไม่ตรงซะเลยทีเดียว อาจจะเป็นช่วงที่คาบเกี่ยว ตรงนี้ต้องจับตามองเลยนะครับ ว่าแต่ละสโมสรในเมืองไทยเนี่ยจะปล่อยผู้เล่นโควต้าอาเซียน กลับไปรับใช้ทีมชาติกี่คนนะครับ ซึ่งมันก็จะมีผลต่อทีมชาตินั้นๆนะครับที่จะลงทำการแข่งขันชิงแชมป์อาเซียน เพราะว่าในส่วนของชิงแชมป์อาเซียนเนี่ย เราก็ต้องยอมรับว่าไทยยังเหนือกว่าคู่แข่งทั้งหมดนะครับ ถ้าเป็นทีมชุดใหญ่นะครับ นโยบายชัดเจนอยู่แล้วครับ ทีมชาติไทยไม่ส่งชุดใหญ่ลงทำการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นผู้เล่นที่เป็นตัวรองๆลงมานะครับ เพื่อที่จะสร้างทีมไว้สำหรับอนาคต และ จะพยายามขัดขีดความสามารถของทีมขึ้นมานะครับ สิงคโปร์เป็นอีกหนึ่งทีมที่มีการเปลี่ยนโฉมการเล่นใหม่นะครับ ทั้งวิธีการเล่นทั้งรายละเอียดต่างๆ เรื่องของฟิตเนสเขาดีอยู่แล้วนะครับ สิงคโปร์ก่อนหน้านี้ แต่ว่ายุทธวิธีมากกว่านะครับ ที่น่าสนใจสำหรับเกมแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ อีกทีมหนึ่งคู่แข่งของไทยคือกัมพูชานะครับ กัมพูชานี่ก็ใช้โค้ชญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับ เท่ากับว่ากลุ่มนี้เนี่ยมีไทยนะครับ มีสิงคโปร์และมีกัมพูชานะครับ กัมพูชานี่ใช้โคจิเกียวโตคุนะครับกุนซือรายนี้เคยทำงานในลีกไทยนะครับ ก็มีโอกาสทำทีมต่อจากซานเชสกุนซือชาวอาร์เจนตินาที่แยกทางจากทีมไปนะครับ กัมพูชามีช่วงเวลาที่ผ่านมาในการไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่กาตาร์นะครับ และลงอุ่นเครื่องกับทีม 23 ปีกาตาร์ผลการแข่งขันอาจจะแพ้แต่ว่ากัมพูชายุคนี้ก็เป็นยุคที่เปลี่ยนทีมนะครับ เปลี่ยนสายเลือดผู้เล่นอยู่ในช่วงของการสร้างทีมขึ้นมา แล้วก็เรื่องของโครงสร้างของฟุตบอลลีกกัมพูชาเริ่มขยับขึ้นมาได้ดีขึ้นเล็กน้อยนะครับ ยังไงแล้วก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ ข่าวสารอัปเดตความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยก็เป็นรายการที่ เป็นรายการปลายปีที่ทุกคนเนี่ยเฝ้าติดตามเหมือนกันว่าผลการแข่งขันของทีมชาติไทยจะออกมาเป็นยังไงผมย้อนโปรแกรมให้ฟังนิดนึงนะครับวันที่ 8 ธันวาคมเราเจอกับติมอร์เลสเตบุกไปเยือนติมอร์ที่ประเทศเวียดนามครับติมอร์นั้นใช้รังเหย้าที่เวียดนามหลังจากนั้นเนี่ยเราจะกลับมาเล่นในบ้านพบกับมาเลเซียนะครับแล้วออกไปเยือน Singapore นะครับ เกมสุดท้ายในวันที่ 20 ธันวาคมเนี่ยเราจะกลับมาเล่นในบ้านนะครับพบกับกัมพูชาที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับนักเตะทีมชาติไทยกันด้วยนะครับรวมไปถึงทีมงานทุกคนที่เกี่ยวข้องให้ทีมชาติไทยประสบความสำเร็จนะครับและท้ายที่สุดฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Line-UP กันด้วยนะครับ